ไปเดี๋ยวเราออกไปรอบนอกกันก่อนนะคะ ตรงนี้ก็กำลังรอคอยน้ำอยู่ ได้ยินเพลงเขาร้องไหมคะว่า อ้ายมีรถอีแตน อ้ายมีรถอีแตนถึงมันแล่นบ่ไหว ก็แสนปลอดภัยขับไปไม่เคยหลุม ชาวบ้านแถวนี้นะคะหรือว่าแถวไหนๆนะคะก็จะมีรถไถเดินตามนะคะใช้ไปไร่ไปนาไปสวน จะได้ใส่ของเนาะแล้วก็ใช้งานนะคะ ถ้าเป็นรถกระบะหรือว่ารถอะไรมันก็ ชาวบ้านเราเนาะรายได้ก็น้อยนะคะ
โอ้ดอกกุหลาบ ดาวเรืองเมื่อวานนี้ ย่ากับ ย่ากับหมีมันเก็บเก็บเก็บดอกดาวเรืองร้อยพวงมาลัย
เก็บร้อยเลย นี่มันก็บานขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะคะถ้าเราตัดออกมันก็ มันก็จะสวยนะ ถ้าเราตัดออก มันก็บานขึ้นมาใหม่มันก็แตกขึ้นมาใหม่
ขอบคุณคือลูกมุก ไม่ได้เราเอาปุ๋ยเม็ดมาโรยได้ไหมเนี่ย
ฮะ
เอาปุ๋ยเม็ดมาโรย
ค่อยโรยแล้วรอบนึงแล้ว
เอาไปดาโรยเหรอ
อืม โรยไปแล้วรอบนึงเดี๋ยวอีกสักอ่าสองอาทิตย์ก่อนค่อยโรยอีก
อืมมันเหลืองเหลืองมัน
ไม่มันเหลืองคือเราให้น้ำไม่ถึงไง
เอาไหน เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่ามะลิไม่ค่อยชอบน้ำ
เหรอ
ถ้าเราลดน้ำเยอะไปเขาก็ไม่ออกดอก
มัน
นี่ เอฟ ซี ไม่รู้
เออเราก็ต้องศึกษาด้วยนะว่าอะไรชอบน้ำอะไรไม่ชอบน้ำเราก็ไม่ค่อยได้รู้เนาะ
อืม
ก็เรียนรู้ไปนี่ละ
ใช่แต่รู้สึกตอนนี้อ่ะหูดอกมันออกแบบว่าเป็นหมื่นหมื่นดอกเห็นไหม
เออมันออกเยอะมากเพราะว่า
เอ้ย
อ้าว
กลับเร็วแท้
ผู้ใดนี่
จ้า
อ้าวไป
ไปเที่ยวก่อน
ไปเที่ยวไหน
ใช่ไหม
ยังไงไปเที่ยวขอนแก่นก่อน
ไปเที่ยวขอนแก่น
ยังไง
อ๋อ รถเพิ่นอ่ะ
เอา
เออ
รถไถเอาหูจักอยู่บ่เอารถไถนะเอา
เราค่อยชวนไป
เออ
รถค่อยรู้
ใคร
ไถ
พี่โก
เออ
อ๋อ
ก็รถไปส่งเพื่อนแล้วก็รับเพื่อนมาด้วย
อ๋อ
ไปแล้วครับเดินทางก่อน
จ้าโชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัยแม่ดาก็ว่าอยู่ว่าขอนแก่นนี่ใครเนาะนึกยังไม่ออกเลย
คนเดียวนั่นแหละ
ที่ไหนก็คือจิโก้นี่เองนะคะ
เออ
เอฟซีตัวยง
ป้าที่บ้านเก่งนะ
แต่ว่าจิโก้นี่น่ะเป็น เอฟ ซี ของแม่ดาตั้งแต่แม่ดาทำช่องใหม่ๆเลยนะ
เออ
เข้ามาพูดคุยทักทายบอกว่าจิโก้เจแปนไม่นึกว่าจะได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ เอฟ ซี นี่แหละค่ะโลกมันกลมนะคะ โลกมันกลมจากตอนแรกเป็น เอฟ ซี นะคะตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องกันเลยนะคะ เอฟ ซี เนาะไปแล้วนะคะบ่าวนุไปเที่ยวขอนแก่นแล้วนะคะเดินทางปลอดภัยเด้อจ้า
เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดูดอกมะลิ
ดอกมะลิออกดอกงามงามเนาะ
มือมือมือตกน้ำกล้องไม่จับ
นี่มันออกดอกงามงามนะเพราะว่าทำไมมันถึงเหลืองบ่ สาเหตุหนึ่งที่เขาเอาเพาะมาน่ะเขาใส่แกบไง
เออ
เขาใส่แกบแล้วทีนี้แกบมันไม่ค่อยอมน้ำไงป้าไทยบ้าน
ดูนะคะ เอฟ ซี เนาะ
แกบมันไม่ค่อยอมน้ำถึงบอกว่าเราให้น้ำไม่ถึงไง
ดอกตูมๆเยอะมากเลยนะคะ เอฟ ซีจ๋า
นี่แม่ดาเอาเอาปุ๋ยมาโรยแล้วนะคะเราก็ต้อง
อืม
ให้น้ำให้มันชุ่มๆหน่อยเพราะว่าแกบมันไม่อมน้ำ ถ้ามันเป็นดินน่ะมันก็โอเคอยู่ มันก็เลยเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นสภาพสีเขียวนะคะนี่ ออกดอกสวยงามแล้วก็กลิ่นหอมเลยนะคะ
ก็เขาบอกว่าไม่ไม่ไม่เชื่อป้าที่บ้านคอยสังเกตดูในเวลาหน้าฝนนะฝนตกเยอะๆมะลิมันจะไม่ออกดอกเขาก็พูดแบบนี้นะ
ก็ถูกนะป้าไทยบ้านแต่ว่าหนึ่งช่วงนี้เมษาถ้าหน้าฝนฝนมันตกน้ำมันขังดินมันเปียกอันนี้ดินมันแห้งไว
แล้วก็ ใช่เขาบอกว่าถ้าถ้ามันเปียกมากเกินไปมันก็ไม่ค่อยออกดอกเขาก็พูดมา
เออ ถูกนะถ้าหน้าฝนถูกดินมันเปียกไงคะดินมันเปียกตลอดไงแต่หน้าแล้งรดแป๊บเดียวมันก็แห้งรดแป๊บเดียวมันก็แห้งไง
เราก็ไม่รู้เนาะ เราต้อง จ๋า รถปุ๊บหันตูดไปถึงโน่นกลับมา ดินขาวแหงแล้ว
ก็นั่นแหละถึงบอกว่าน้ำมันไม่ถึงไงถึงบอกว่าน้ำมันไม่ถึง
แต่รู้รู้ตอนนี้